โรงเรียนใหม่ต้องปรับตัวนิดนึงนะลูกนะ
ครับ
เธอเด็กใหม่ใช่ไหม ไม่มีชื่ออ่ะ แม่เธอให้ห่อข้าวมาเองหรือเปล่า
เฮ้ย นี่ถิ่นเรา
ไอ้เตี้ยเท่ากันแล้วค่อยมานั่ง
เราไม่ต้อนรับเด็กใหม่ว่ะกลุ่มเนี้ย
อ้าว ผู้ปกครองยังไม่มารับกันอีกเหรอ
จะมาแล้วครับ
นี่มันเย็นมากแล้วนะ
นี่ไงครับแม่มาแล้ว
โทษทีลูกรถติดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถติดมากเลยลูก อ่ะแม่ซื้อไอติมมาฝากเด็กๆด้วยดาก้าครับ ไปแบ่งเพื่อนๆ
อร่อยจัง อร่อยอ่ะ ขอบคุณนะแม่ดาก้า
ครับดีใจที่ทุกคนชอบนะ
อ่ะให้นาย
ขอบคุณนะดาก้า เราขอโทษนะ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เล่นด้วยนะ
โอเคครับ ขอบใจนะ